สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัชนีราชิวงศ์นะคะ ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ห้า สำนักงานสหกรณ์จังหวัด บุรีรัมย์นะคะเอ่อวันนี้เราอยู่ที่ ตำบลหนองชัยศรีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมา สัมภาษณ์ลุงอุ่น ซึ่งท่านเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรหนองหงส์อะค่ะแล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการข้าวโพดหลังนา เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลุงกันนะคะ คุณลุงคะเอ่อได้เข้าร่วมโครงการข้าวโพดหลังนาของสหกรณ์การเกษตรหนองหงส์เนี่ยนานหรือยังอะคะ
อันปีนี้เป็นปีที่สี่ครับเป็นปีที่สี่
อ๋อเป็นปีที่สี่เนาะ
ที่เข้าร่วมโครงการครับ
ค่ะแล้วแล้วเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ปีนี้ปลูกห้าไร่
ห้าไร่
ครับ
แล้ว
ปีแล้ว
คือช่วงที่ปลูกเนี่ยเราปลูกช่วงไหนอะคะ เราเริ่มปลูกช่วงไหน
ปลูกเดือนมกราต้นเดือนมกรา
ต้นเดือนมกราแล้ว
ครับ
อ๋อจะใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะถึงระยะเวลาปลูกเกี่ยวเนี่ยใช้เวลาปลูกกี่
ร้อย ร้อยกว่าวันนะก็ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่หลังหลังเมษาน่าจะได้เก็บประมาณนี้
ร้อยกว่า เมษา แล้วอ่าเวลาเก็บเกี่ยวน่ะได้ผลผลิตเยอะไหมคะต่อรอบ
แล้วปีปีที่แล้วก็ไร่ละตันกว่า
ตันกว่า
อืมไร่ละหลายตันกว่า
ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วเราจะเอาไป ขายที่ไหนนะคะ
ขายที่สหกรณ์ที่สหกรณ์
อืม แล้วการรับซื้อของเขานี่เขาซื้อตันเท่าไหร่
ครับ ปีที่แล้วได้ตันละแปดพันแปดพันสาม
อืม
ปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่
<laughs> ค่ะ แล้วไอ้มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะช่วงที่เราปลูกเนี่ยค่ะ
ปัญหาอุปสรรคก็ ก็จะมี พวกพวกพวกหนอนพวกนี้แหละปัญหาแต่ปีนี้ปัญหาอุปสรรคก็ ร้อนมากฝนไม่ตกนะครับอืมแต่สู้แดดไม่ไหวไม่ค่อยตรง
ร้อนมาก ค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวก็เป็นนาข้าว
ครับเป็นนาข้าว
พอข้าวเสร็จก็ข้าวโพดเลยนะ
เกี่ยวข้าวเสร็จก็ปลูกข้าวโพด
ครับ
คือจะไม่ปล่อยให้ที่นาว่าง
ปลูกก็ใช่ใช่ปลูกข้าวโพดพฤษภาไก่ก็ลงนาอีก
ค่ะ
อ๋อ
อืมพฤษภานี่ก็คือจะเริ่มหว่านข้าวแล้ว
อืม ครับลงหวานข้าวอยู่แล้ว
ถือว่าดีนะคะไม่ปล่อยให้ นาว่าง
ถามว่ามัน ได้ได้เยอะไหมก็ไม่ไม่แต่ก็ได้แต่ไม่เยอะ <laughs> ก็คิดว่าได้ลงทุนไปประมาณหมื่นกว่าบาทก็
แต่ที่ทีนี้ ในพื้นที่เขาเนี่ยเนาะ
อืมแล้วก็จะได้ประมาณ คิดหักค่าใช้จ่ายก็ เกือบครึ่งครึ่งเนี่ยแหละ
อ๋อ
อืม กว่าครึ่งอยู่
กำไรอาทิตย์ละลงทุนหมื่นขายได้สองหมื่นกำไรครึ่ง
เพราะว่าประเภทอุปกรณ์อุปกรณ์พวกนี้เราใช้ได้หลายปี
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าถ้าเราถ้าเราคิดเต็มมันก็ได้ไม่เยอะแต่ถ้าเราคิดทดทดทดเป็นปี
อันนี้ก็อยู่ได้สักสามปีได้ไหม
สามปีได้ครับนี่สามปีแล้ว
อันนี้อ๋ออันนี้อยู่เป็นปีที่สามอ๋อปีที่สี่
ในปีที่สี่แล้ว อันนี้อยู่ได้แต่อันนี้อยู่อยู่ได้สามปี
ไอตัวดำตัวดำมันเนาะ
ขายขายขายน้ำหยดครับ
แต่ตัวเมนมันอยู่ได้นานอยู่
อ๋ออันนี้เป็นแบบน้ำหยด
ครับมันจะตัน
พี วี ซี ครับ
มันจะแตก ปีที่แล้ว
มากกว่า
มันหนากว่านี้
หนากว่านี้ไหม
ปีครับหนากว่านี้
อ่าต้นอวบกว่า
ครับ
ต้นอวบกว่า
มันวันนี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่า
ปีนี้ผมว่ามันสูง
แต่น่าจะสู้พระอาทิตย์ไม่ไหวไหม
สู้ครับเปิดไม่ไหวมันแดด
แดดไม่ได้ อากาศร้อน
อืม
ร้อนมาก
ก็คุณปู่บอกว่าไงนะบุ